สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้การเรียนรู้เกิดประสิทธิภาพคือการนำไปใช้ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เรียนมาอยู่ในระดับไหน ต้องแก้ไขหรือต่อยอดอย่างไรให้ถึงขีดสุดของศักยภาพ การเรียนรู้หลายอย่าง แม้แต่ความสามารถทางดนตรีเอง ก็ต้องแสดงออกเช่นกัน เพื่อให้ผู้เล่นพัฒนาความสามารถให้ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง
การแสดงดนตรี SET เยาวชนแห่งประเทศไทยในปีนี้นะครับ ก็เข้าสู่รอบชิงแล้วครับ ก็จะมาแข่งขันกันที่ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับ ก็มาดูกันว่าความสามารถของน้องๆนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการแข่งขันดนตรีแต่ละประเภท และใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในปีนี้มาติดตามชมกันครับ
การประกวด SET ดนตรีเยาวชนแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศนี้ จัดขึ้นด้วยความร่วมมือกัน ระหว่างวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุกรีเจริญสุข คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์กล่าวว่า การจัดงานในปีนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยที่มีความสามารถได้แสดงออกเพื่อบ่งบอกว่าไทยนั้นมีความก้าวหน้าในทางดนตรีไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่นใดๆในโลกนี้
การที่ นักเรียนดนตรี เด็กเล็กนะครับตั้งแต่ ระดับประถมมัธยมต้นมัธยมปลายระดับอุดมศึกษาได้มีโอกาสประกวดเนี่ย เป็นการ อย่างรู้ว่า ครูดนตรีเด็กดนตรีเครื่องมือดนตรีที่อยู่ในประเทศไทยมีใครบ้างจะเห็นว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยที่เป็นดนตรีอยู่ในพื้นที่ใดๆบ้าง สิบเจ็ดปีผ่านมาเนี่ยเราตอบได้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งทางศิลปวัฒนธรรมดนตรี
ด้านคุณเกษรามันชูศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่า การจัดงานในปีนี้ก็เพื่อส่งเสริมวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ในเรื่องความสามารถทางดนตรีให้เยาวชนไทยนั้นยกระดับไปถึงระดับสากล
แต่เป็นการฝึกฝนทางด้านสมอง ทำให้เราอย่างที่เราบอกว่ามีศิลปะในหัวใจ งั้นเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เป็นพื้นฐาน แล้วก็อยากจะเห็นนะคะอาจารย์สุครีได้กล่าวถึงบอกว่าเรามักจะบอกว่าประเทศไทยอยากอยู่บนแผนที่โลกในหลายๆเรื่องนะคะแต่ฉันเชื่อว่าในเรื่องของดนตรีในเรื่องของกีฬาบางประเภทเรามีเรียกว่า mission เรา possible ค่ะฉันเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ หลายๆคนต้องต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องให้ ตัวตลาดหลักทรัพย์เองเราสามารถสนับสนุนได้ในหลายๆเรื่องงั้นเรายินดีแล้วก็เต็มใจ แล้วก็เห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะกับประชากรประชากรไทยรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็หวังว่า
การประกวดในรอบชิงชนะเลิศนี้ได้คัดเลือกจากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศที่ส่งผลงานจำนวน สี่ร้อยสิบเอ็ด ผลงาน จนเหลือผู้เข้าแข่งขันรอบชิงจำนวน สี่สิบ คน แบ่งออกเป็นสี่ระดับ ได้แก่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย และอุดมศึกษา ระดับละ สิบ คน โดยการแข่งขันไม่จำกัดประเภทของดนตรี สามารถเล่นได้ตั้งแต่ดนตรีไทย ดนตรีสากล หรือแม้แต่เครื่องดนตรีท้องถิ่นอย่างโหวด และการขับร้องโอเปร่า ก็สามารถร่วมเข้าแข่งขันได้ ทำให้การแข่งขันมีสีสันที่หลากหลายมากเลยล่ะครับ แต่ละคนก็มีวิธีการนำเสนอผลงานที่น่าสนใจ อย่างเช่นน้องคนนี้ที่แข่งขันประเภทขับร้อง แต่ก็มีลูกเล่นที่ตัวเองนั้นน่าสนใจก็คือ สมมุติตัวเองเป็นตุ๊กตาไขลาน พอลานหมดก็จะหยุดร้องซะดื้อๆต้องให้ผู้ช่วยมาไขลานเพื่อกลับมาเล่นต่อได้ นับเป็นเทคนิคและลูกเล่นของผู้แข่งขันคนนี้ที่ดึงดูดผู้ชมให้ร่วมสนุกและสนใจเธออย่างมากนะครับ หลังการแสดงทั้ง สี่สิบ คนจบลงแล้วล่ะครับ ก็จะมาถึงการตัดสินมอบรางวัลกันแล้ว โดยรางวัลนั้นจะแบ่งออกเป็นระดับต่างๆ ซึ่งแต่ละระดับนั้นก็จะมีรางวัลได้แก่ รางวัลเหรียญเงิน หก รางวัล รางวัลเหรียญทอง สาม รางวัล และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ หนึ่ง รางวัล โดยผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศในแต่ละระดับของการแข่งขันเซตดนตรีเยาวชนแห่งประเทศไทยในปีนี้ก็ได้แก่ ระดับประถมศึกษา เด็กชายกฤษอินอาราม จากโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ กับเครื่องดนตรีท้องถิ่นอย่างโหวดนะครับ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เด็กชายพลสิทธิ์โสพลสิริ จากโรงเรียนดนตรีวิรพันธ์ดุริยางค์ด้วยการสีไวโอลินในเพลงชาดัส ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นางสาวพิชยาภาเหลืองทวีกิจ จากวิทยาลัยดุริยางค์ศิลป์มหิดล นักไวโอลินสาวที่มากับเพลงบาดอารมณ์อย่าง Gypsy Air และระดับอุดมศึกษาเป็นของนายชินวัตรเต็มคำขวัญ จากที่เดียวกันก็คือวิทยาลัยดุริยางค์ศิลป์มหิดลนะครับ กับลีลาดีดกีตาร์ในเพลง The Prince Toy หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันนะครับ อย่างนางสาวพิชยาภาหรือน้องเมเยอร์ ผู้ชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกล่าวว่า เวทีครั้งนี้นะครับ นับเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเธอ ที่จะทำให้ได้เรียนรู้ว่าต้องพัฒนาการเล่นดนตรีให้มากยิ่งขึ้นต่อไป
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะ ก็เจก็ได้ทำเต็มที่ รายการนี้ก็เป็นรายการที่เปิดโอกาส ให้เยาวชนที่มีความสามารถได้มีโอกาส เล่นอยู่บนเวทีอะค่ะ ก็รู้สึก โอเค รู้สึกดีมากที่ได้มีโอกาสนี้ค่ะ
การแข่งขันดนตรีเยาวชนในปีนี้ รางวัลที่ได้ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคน แต่สิ่งสำคัญที่ยิ่งกว่านี้ก็คือ เวทีนี้คือพื้นที่ที่ทุกคนได้แสดงออก ได้ดึงศักยภาพ เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้ และเป็นแรงบันดาลใจ สู่ความฝันที่ทุกคนตั้งใจและวาดฝันไว้ต่อไปในวันข้างหน้านั่นเองนะครับ Israchai Jongpattranitchapun สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน